โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีน้องๆนะครับ เปิดภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ น้องๆโรงเรียนสตรีสิริเกศนะครับในวันนี้วันแรกนะครับ ส่วนเสื้อสีน้ำเงินนะครับ ที่เห็นเป็นโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยนะครับ ส่วนนักเรียนหญิงจะเป็นเสื้อสีเหลืองนะครับ เหลืองน้ำเงินจะเป็นโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยนะครับ ส่วนเสื้อขาวจะเป็นโรงเรียนสตรีสิริเกศด้วยเช่นกัน ส่วนมากจะเป็นนักเรียนใหม่ ส่วนนักเรียนเก่าเสื้อสีชมพูนะครับ บางส่วน ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่นะครับ ก็ถือเป็นการต้อนรับเปิดภาคเรียนใหม่ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องๆลงมาวันแรกนะฮะวันนี้ ต้องขออภัยครับวันนี้แอดมินตื่นสายนิดหน่อยครับ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาลืมเอามานิดเดียวจริงฮะ นี่ อีกด้านหนึ่งนะครับ
ขณะนี้ออกชานชาลาที่หนึ่งเดินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
เอาดิลูก น้องลอยนี่ก่อนน้องลอยยืนได้ก่อน
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงก หรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถ ขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
ขณะนี้โดยใกล้ๆที่ผ่านสถานีสัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นหมายเลขสี่สองแปดที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่ง ออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านเนียมฝ่ายรถบ้านแต้สถานีหนองที่สองเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ขบวนรถท้องถิ่นหมายเลขสี่สองห้าที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สอง ออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารป้ายรถเฉลิมกาญจนาสถานีหนองแวงสถานีบ้านค้อและสถานีต่อไปตามลำดับครับเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารนะครับกรุณาอย่าใช้บันไดตามที่ส่งรถของผู้โดยสารตามลำดับครับ